สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีเช้าวันที่หกเนาะมื้อนี้วันที่หกเดือนสิบเอ็ดหกแปดเนาะออกกำลังกายคือเก่าครับ ออกกำลังกายอยู่สวน สวนรมณีนาถเนาะอืมหนึ่งสองสามสี่เห็นข้อยบ่นี่ พื้นมันบ่เสมอกันแหม พื้นมันจั่งใดดอก มันไถไปแล้วมันก็นี่เนาะ เออหม้องนี้ไคแหน่หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบลูกกลิ้งบริหารกล้ามท้องเนาะลูกกลิ้งบริหารหน้าท้องครับพี่น้อง อย่าว่าบ่เมื่อยเด้อเมื่อยอยู่เด้ออืมอืมสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้ากระลอกกระจ้อนสามหกสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบโอ้ย โอ้ย เมื่อยอยู่ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด โอ้ย เหงื่อไหลเข้าตาข้อย หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่โอ้ย เมื่อย เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย อันเล่นลูกกลิ้งหลายเข่าข้อยด้านหมด เข่าข้อยด้านหมด เล่นลูกกลิ้งหลายเข่าด้าน เล่นสปริงต่อ นั่งเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปตามประสาข้อยเนาะ ใส่ถุงมือก่อน เมื่อคืนลอยกระทงเป็นจั่งใดน้อ อุ๊ยหงายหลัง ส่วนข้อยน่ะข้อยบ่ได้ลอยดอกข้อยคร้าน อายุหลายแล้วมีแต่อั่นอยากหลับอยากพัก ขี้คร้านบ่คือตอนเป็นวัยรุ่นตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวเนาะ ฮอร์โมนขี้คร้านมันหลาย <laughs> ฮอร์โมนขี้คร้านมันหลาย มันหมดยุคหมดวัยหมด ข้อยก็บ่รู้ว่ะ เนาะ แล้วแต่คนมัก แล้วแต่คนอยากไปเนาะ แต่สำหรับข้อยข้อยค่ำมาแลงมาข้อยก็อยากนอนน่ะแหม ง่วงนอนข้อย บ่อยากไปไสมาไสจั่งซี้นะ <coughs> โอ้ย ร้อนอ้าว ข้อยก็สิขอจบคลิปแค่นี้ล่ะพี่น้อง จักสิถ่ายอิหยังเนาะ ขอจบคลิปวันที่หกเดือนสิบเอ็ดหกแปดแค่นี้แหละเนาะ ยามมื้อเช้าอั่นข้อยมักมาออกกำลังกายยามมื้อเช้าเพราะว่าอั่นคนมันบ่ค่อยพลุกพล่านจั่งซี้แหม ยามมื้อแลงมาล่ะ มันถ่ายคลิปลำบากเพราะว่าคนมันหลายเนาะพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ล่ะครับ สวัสดีครับ